สุดท้ายแล้วอะนะ ไม่ว่าโลกจะสวยงาม หรือว่าโหดร้ายกับเราแค่ไหนอะเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอยู่ดี บางวันเบื่อเบื่อเหนื่อยๆอาจจะมีความคิดที่ว่าอยากจะหายไป อยากจะหนีไปอยู่ตรงไหนสักที่ที่เราสบายใจอะแต่ความเป็นจริงแล้วอะนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง ชีวิตจริงไม่ใช่นิทานอะไม่มีเวทมนต์เสกคนให้หายไปไม่ได้ ไม่มีประตูวิเศษของโดเรมอนด้วยซ้ำมีแต่จิตใจของเราเท่านั้นแหละ ที่เข้มแข็ง ที่จะผ่านวันแย่ๆไปได้ ไม่ว่าวันนี้จะหัวเราะ หรือว่าร้องไห้อะพรุ่งนี้เราก็ต้องสู้ใหม่อยู่ดี โลกมันหมุนตลอดเวลานะ วันนี้เราอาจจะอยู่ด้านแย่ของโลก แต่เดี๋ยวสักวันนะมันจะหมุนเราไปเจอด้านดีๆบ้าง เชื่อเราดิ
เป็นไงวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ